สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้เฮากะสิพามาเอาปุ๋ยคอกเนาะ ปุ๋ยขี้วัวนี่แหละ เอาไปทำปุ๋ยหมัก ตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังขึ้น แม่บ้านก็แค่มาส่งกำลังใจ <laughs> นี่กำลังขุดไป มาส่งกำลังใจนะคะ นี่ถ่ายทำไป สิเอาไปใส่เฮ็ดปุ๋ยหมักสวนทุเรียน เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเทใส่อย่างดี เอาเป็นหยัง
หลุด
<laughs> ห่วงหลุดห่วงขาดแล้ว
มันเปลี่ยนกับนักโทษ
ฮะ เอากระคู่นั่นละเฮ็ดหยังไก่
พ่วง
น้อง เลี้ยงวัว 4-5 ตัว ได้ฝุ่นบักหลาย มาขอฝุ่นน้องรถหนึ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แต่บ่ทันได้ให้มากระตังเบิ่งเบิ่งเบิ่งบักทุเรียนต้นนี้มันถืกกินฝุ่น ถืกกินฝุ่นยืดขึ้นยืดขึ้นเลย
ต้องขนออกย่านหากมัน
เพราะว่ามันฮ้อน เอาไว้ใกล้เดี๋ยวมันฮ้อน ถ้าหาก ฮะ อีหยังล่ะ สีดาสิ นี่ ทำงาน แม่บ้านแค่มาส่งกำลังใจเด้อ <laughs> สิเอาไปเฮ็ด สิเอาไปเฮ็ดอีหยังเกาะ เจ้าสิเอาไปหยัง
ไปหมักไปทุเรียน
ฮะ เอาไปหมักบ่เอาไปใส่อันนั้นอ้อยติ
บ่ บ่หลาย
สิเอาไปหมักไว้ถ้าเฮ็ดอันใส่น้ำข้นต้น หมักแบบปีที่แล้วเนาะ ที่หมักตอนนั้นซื้อมาจากสอบว่า30 สอบ 30 หรือ 60 นี่แหละ
30 สอบ
จ้ะ แล้วก็เอาไปหมักปีหนึ่ง ขี้ไส้เดือนบักหลายเด้อ แล้วก็เอามาใส่น้ำโคนต้นนี่ ทุเรียนกับใบเขียวดี เบิ่งแต่ต้นนี้เบียงพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็ยังงามบักคักเลยนี่ อันนี้ปลูกคู่ ปลูกไว้ถ้ากิน กินบ่เก่ง เอาสองต้นพะนะ ของน้อง ต้นบักงามแล้ว แต่ว่าอันนี้ซื้อดินแดงไหมซื้อดินภูเขาไฟมา ซื้อดินภูเขาไฟมาเฮ็ดโพนก่อนเนาะมาเฮ็ดโพนแล้วก็ปลูก ดินภูเขาไฟ รถหนึ่ง แล้วก็เอามาปลูกอันนี้พ่อบ้านก็สิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เอาฝุ่นไปนี่แล้วก็สิขีดอีหยังแหน่
ใช้เอ็มก็กากน้ำตาล
ใส่ เอ็มกับกากน้ำตาล ใส่แล้วก็ซ้ำมันเป็นขี้ดินล่ะ เพราะว่าตอนนั้นเอาไปเฮ็ดน่ะ
หนางามครับ
แม่บ้านก็เลยขอถ่ายคลิป เพราะว่า เดี๋ยวเอาไว้ถ้าลงอันนี้สิไป อุ๊ยต้นมะม่วงอั่นเอาฝุ่นไปไกลพุ่นน่ะมันบ่เค็มติ
เข้ม แต่ทุเรียนก็ยัง หักออกไป
หากเน่าเลยเด้ถ้ามันร้อนเนาะ ในนี่ก็มีแต่ฝุ่นเด้นี่พี่น้อง เลี้ยงงัวก็ดีอย่างหนึ่งเด้เพียๆมีแต่ฝุ่นขี้งัวปกไว้ถ้าเอาไปใส่ให้ น้องก็ไปใส่ทุกปีเนาะปีละเทื่อ นี่ มีแต่ฝุ่นขี้งัวหลายสอบเด้ฝุ่นน้ำไต่รางเหล่าหมู่นั่นก็มีแต่ฝุ่น เดี๋ยวเบิ่งงัวหน่อยก่อน ซื้ออีหยังก่อนฮะ น้องอะไรเอ่ย ซื้อหยังเฮ้อเฮงดี <laughs> น้องเฮงเฮง เอ้ยอย่าเลีย คุณน่ะ อีตาหวาน อันนี้บ่แม่นอีตาหวานอุ้ยมาดมคักแท้ หอมกล่อง ตอนนี้มีหาตัวตัวนี้โอ้มี มีหาตัว มีวัว5 ตัว เลี้ยงงัวแล้วก็บ่ได้ไปไสนำหมู่ดอก อยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่งัวหาแต่หญ้า นี่พ่อบ้านก็จะเอาใส่รถอีแต๊กแต๊ก
ในทุเรียนบ่ได้ไป น้ำกับไม้
ใส่อีแต๊กแต๊กรถหนึ่ง เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยฮ้อนบ่โซดา หึ เอา <laughs> อีกแล้ว <laughs>
หนัก
ห่วงขาดอีกแล้วกับคู่อะนะ
ไม่รู้ ได้หลาย
มันหนักอ่ะ
ได้กิน
อันนี้มันก็หมักเลยเด้นี่พ่อใหญ่พุด
หมักแล้ว หมักแล้วที่เราเอาไปให้มันแห้ง เอาออกไปให้มันแห้ง
อันนี้หมักไว้อย่างดีเลยนี่ หมักเทิงหญ้าเทิงเฟียงเทิงอันนี้เรียบร้อย
หลายเลยหลายเลย โอ้ย
พ่อบ้านขยันเด้อขยันสมซื่อ สมซื่อตั้งช่อง YouTube
ต้องย่อง
<laughs> บ่ได้ย่องดอก <laughs> เว้าความจริงอุ๊ยอย่าว่ามาล่อใช้เด้อติบ่ได้ล่อใช้เด้ออันนี้ความจริง <laughs> แยกอันนี้ไปแยกอันนี้มาย้านพี่น้องวิน เดี๋ยวถ้ารอเต็มรถก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง มาแล้วจ้าตอนนี้ก็สิเตรียมเอาออกไปนาเนาะ เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักไปเอาเห็ดอยู่ในสวนเลยเด้อพี่น้อง ได้แล้วรถหนึ่ง อันนี้เขาก็สิเอามาลง <coughs> เอามาลงเห็ด เอามาหมักก่อนเขาสิเอาไปใส่จ้า ถุงมือที่เจ้าอันนั้นเอาไปใส่ นี่ ฝุ่นที่เขาเอาได้มามื้อนี้ เขาเอามาประมาณ30-40สอบนี่แหละพี่น้องรถเทรลเลอร์หนึ่ง รถอีแต๊กหนึ่ง เขาก็สิเอามาหมักไว้ใส่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจนะคะ